เอากูไปชน เอาไว้ ไปดิ เอาไปดิ เอ้ย ไม่ไป วิดีโอนี้ปรับสูงสุดหมดเลยเนี่ย
ดูเฮดดี้บอกไปนี่ ตั้งชื่อคลิปไปง่ายๆฉายา Faker Thailand มันจะเป็นยังไง
Faker Thailand โอ้ย ยังเล่นยังเล่นไม่ไม่เป็นเลยมั้ง ผมจำได้เมื่อก่อนยาโอนี่ท่าสองนี่เพิ่มเกาะด้วยถ้ายิ่งอัพเกาะก็ยิ่งเพิ่มแม่งก็ยิ่งถึก ซึ่งเป็นอะไรที่เกรียนๆเขาก็เลย nerf ออก อืม นั่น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  เอาทิมไม่โดน คลิปมันก็อยู่นิ่งๆของมันนะนั่น แปบปาม ไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ามายุ่งกับกูเอโค ขอทิมหน่อยขอทิมหน่อย อ่ะ โอ้โหเต็มตีหลบ โอเค เอโคเด ไม่ได้จัดรุนมาเลย แอม เอาละเวลสองละ
จำเป็น รูนในเกมเนี้ย
เอากูสไลด์ได้ก็สไลด์ได้เหมือนกันสไลด์ได้เหมือนกันสไลด์ได้เหมือนกันแต่
เกมนี้รูนไม่จำเป็น
มึงแรงกว่ากูรู้ใช่มึงแรงกว่า เอาดิ ปับปับโอ้นั่นไงท่านผู้ชม
โอ้ โหโคเท
อืม
จิตใจเขามาอะไรอะไรเขาก็เกิดขึ้นได้
โธ่ อืม กูรู้อยู่ตรงไหน
เราก็ชัก
นั่นแน่
เราก็ชักว่าวเหมือนกัน
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันจะ เฮ้ยจะทิมอัก อัก ไอ้สองมาแกงไม่บอกเลย แปม นี่
ไปทีโหเวท
ยิงกลับมา
มีเวทโหด
ยิงตรงเฮ้ยเฮ้ยจะดังกูเหรอเอ้าเวลไม่ถึง เวลไม่ถึง เวลไม่ถึงนี่ โอ้ยจะตายพี่นาน บ๊ายบาย ไม่รอดรอดเหรอ เฮ้ย นั่นแหละ
โอ้โห
โอ้ double kill ครับผม
แรง ต่อแล้วล่ะต่อแล้วล่ะ
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาต่อต่อก็เอาต่อก็เอาดิเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยพี่หนานพี่หนาน พี่หนาน
คือไม่มีใครมาต่อกันเลย ใจดำจริงๆ ต่อแล้วล่ะต่อแล้วล่ะ
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาต่อต่อก็เอาต่อก็เอาดิพี่หนาน
คือไม่มีใครมาต่อกันเลย
ว่ะ
ต่อไปเล่น damage ไปโอ้ย เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเกิดเดี๋ยวรอเราเกิด
เฮ้ยเฮ้ย
ตาแม่งเลยโอ้หลั่นละ
ใจ ใจเย็น มันมีตัวใบเอาพี่หนานดึงมา
ดึงไม่โดนครับ ไปว่าเขาว่า เราก็ชัก ชักเก่งไปด้วย
ผม ผมจะรีช็อตนี้เยอะๆหนานดึงมา พี่หนานดึงมาพี่หนานดึงมา หนานดึงมา
ดึงไม่โดนครับ